For football, you've got to say. I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson. And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion. It's B G Pathum United versus Cong An Hanoi F C.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลอง
Thanks, Derek.
การแข่งขันฟุตบอลช้อปปี้ครับ
Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
คู่ระหว่างบีจีปทุมยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการ มาเยือนของทางด้านคองอัน
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
ฮานอยแหละครับ ก่อน ที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ
This is how it looks for the home side.
ในส่วนของ สถิติ
Well, as you can see, they're going to play with the front two, and if you do that, it's vital that they work as a pair.
ห้า นัด หลังสุดของ บีจีปทุม ครับเจ้าบ้านครับสถิติไม่ค่อยดีครับ
They need to play close to each other and combine as much as possible.
เอาชนะไปได้แค่หนเดียว ครับที่เหลือแพ้สองแล้วก็เสมอสองครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสมอกับ ทางด้าน ในศึกไทยลีกมาครับขออภัยด้วยครับจำชื่อทีมไม่ได้ครับ ในขณะที่คองอันฮานอยเนี่ยก็ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะไปได้
This is the lineup for the visitors today.
ถึงสี่ครับแล้วก็ เสมอหน
Well, I have to say, it looks a really strong three four three lineup.
หนึ่งเหมือนกันครับนัด ล่าสุดก็เพิ่งเสมอมาครับ
The front three are very skillful, the midfield diamond has lots of energy, and the back three are good defenders, but also good on the ball. They're going to be tough to beat here.
ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Thank you. Enjoy the game.
สำหรับ บีจีปทุมครับเพิ่ง เสมอกับทางด้านประจวบ เอฟ ซี มาครับเริ่มต้นคลิปมาแอดมินจับไม่ได้ครับต้องขออภัยด้วยครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
And so the battle commences.
บีจีปทุมครับชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน รวมเชียร์ตัวแทนไทยของเราไปด้วยกันครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ คองอันฮานอยรองแชมป์เก่าครับจะบุกมาเยือน บี จี แล้วหลอกมาตรงนี้ซัด <laughs> โอกาสทักทายครั้งแรกเท่านั้นครับเป็นประตูแล้วครับทางด้านคองอันฮานอยขึ้นนำ บีจีปทุมไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้จากกาฟาเต้ครับกองหน้า ของคองอันฮานอย
Well, here's the replay.
ขึ้นนำไวมากครับนี่ครับ
He's got such quick feet, hasn't he?
<laughs> ส ไลด์
Just look how he goes past his marker to get his shot away.
เอาไม่ อยู่ครับโดนหลอกครับแล้ว
That's a really good goal.
ได้ล่อเป้าแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ หมดสิทธิ์เซฟครับทางด้านสรานนท์ เปิดเกมมาเพื่อนก็วางงานให้เลยครับ โดนนำไวครับ บีจีปทุม
Nil then.
โดย ย้อนคืนกลับมา
Sandokan.
บอลเล่นกันทางด้านสารัตอยู่เย็น นะโนซึ
They continue to advance,
ดะครับ ไหลขึ้นหน้ามา
and a lot of options here.
เจริญศักดิ์วงกรหักเข้าในมาโนซึดะ
Once back with the cross.
ย้อนกลับมาตั้งที่สารัชอยู่เย็น แล้ว <laughs> ซัดตรงนี้
To close down the shot.
เหมือนจะติดแฉลบนะครับ นี่ครับจะพยายามยิงโอ้โหเหมือนยิงออกไปเองด้วยครับ ได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับชนาทิพย์สงกสินจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา ชนาทิพย์หยอดไปที่เสาไกลตรงนี้ <laughs> ยังมงเคลียร์ออกมาได้ บอลไม่ไปไหน เอดีเย่ลองซัดตรงนี้โอ้โหนึกว่าหายนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งทำประตูสุดสวยครับช่วยให้ บีจีปทุมครับตามตีเสมอประจวบ เอฟ ซี มาได้ครับอุนัดนี้เกือบทำประตูอีกแล้วครับ บอลของเวียดนามครับหยอดขึ้นหน้ามาของอันฮานอย ติดทางด้านเจริญศักดิ์วงกร เจริญศักดิ์ให้มาที่กาคุโตะโนซึดะ โนซึดะให้มาตรงนี้ฟานันซารีซัด <laughs> ติดบล็อกอีกแล้ว แล้วเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของบีจีปทุม ครับพยายามจะ ยิงไกลหลายต่อหลายหนครับทางด้านฟานันซารีครับ โอ้แล้วเหมือนไม่โดน ผู้เล่นของ Cong An Hanoi ด้วยครับเป็นลูก ตั้งเตะจากปากประตูของคองอันฮานอย บอลหวดยาวขึ้นหน้ามา
Quang Hai.
เหงียนคองไห่ย้อนขึ้นกลับมา ชาลอง
Vital.
เล่นกับทางด้านวินเตา แล้วชนาทิพย์ดักได้สวยเลยครับตรงนี้ ให้มาที่โดอิ โดอิ <laughs> จะฝากสุดท้ายไม่ถึงฟานาซารี แล้วฟานาซารีไปแย่งออกจากเท้ามาได้
It's a fantastic
ฟานาซารีรอเพื่อนเติมครับตรงนี้ ฟานาซารีไปช้านะครับต้องวนกลับมาตั้งที่โนสุดะ
Notsuda.
ชนาทิพย์
Well, almost inviting them to
ฝากประตูกลางโดอิจะไปตรงนี้ <laughs> ติดบล็อกนะครับแล้วจะเป็นบอลสวนของลีโออาโต
And a good challenge to bring that attack to an end.
อารันกาฟิเต้ยังติดทางด้านสารัชอยู่เย็น
Songkrasin.
ชนาทิพย์เล่นกับทางด้านสารัช
Notsuda.
โนซึดะ ชนาทิพย์ ฝากมาที่โนซึดะอีกครั้ง
Gakuto Notsuda.
บอลไหลทางด้านกาบซ้ายโอ้โหเราโดนสไลด์ตรงนี้เสียบอลนะครับเหงียนคองไฮเหงียนคองไฮพากระชากขึ้นมาเล่นสั้นมา เหงียนวันตวน ไหลออกขวามา รันกาฟิเต้ยกมาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้โนซึดะยังดักเอาไว้ได้ แล้ว ยังได้ที่เจริญศักดิ์วงก่อน ชนาทิพย์จ่ายยัดมาแล้วขวามีโนซึดะเติม โนซึดะให้เข้าในมาที่โดอิโดอิ <laughs> แล้วแหวกไหลออกขวามาเจริญศักดิ์วงกรมีเวลาแล้วยกมาให้ชนาทิพย์เอาบอลลงแล้ว <laughs> ย้อนคืนกลับมา เอกนิษฐ์แล้วซัดตรงนี้ <laughs> โอ้โห โนซึดะครับยังติดเซฟเอกนิษฐ์ให้มาโดอิโดอิลงซัด <laughs> เงียนฟิลิปยัง ปัดปลายมือเอาไว้ได้ครับ ยังตามตีเสมอไม่ได้
Well, what a good piece of goalkeeping that was.
ดินซิก
But the equaliser can't be long in coming, surely.
ดินซิกให้ มา โนซึดะ <laughs> ไปจับบอลยาว
Yes, they just have to make sure they stay defensively compact.
แล้วจะเป็น บอลสวนของคองอันฮานอย รันกาฟิเต้ไหลออกซ้ายมา ไปไม่ได้เหมือนกันครับวนกลับเข้าในมา
Could be dangerous.
อาเธอร์มาแล้วฝากมาเด่งๆตรงนี้ <laughs> โอ้โหไม่ผ่านสารัต อู้โชคดีครับบีจีปทุมไม่โดนประตูที่สอง บอลหยอดมาตรงนี้ยังติดทางด้านผู้เล่นแนวรับของบีจีปทุม โดย ไหลมาที่ฟาราซารีแทงให้เจริญศักดิ์วงกรหักกลับเข้าในตรงนี้ไม่แม่นเลยครับ
And stopping the danger.
บอลมันยังขาดขาดเกินเกินในจังหวะสุดท้ายครับทางด้านบีจีปทุม
That long.
แล้วดู Cong An Hanoi เล่นครับแทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดเลยครับ
Into the advanced position.
บอลโยกเข้าในมา แล้วลงซัดตรงนี้ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ
Miles off target.
Well, I think he's right to go for power, but he's made the wrong connection, and it's really poor technique in the end.
นี่ครับรองส่องไกลก็บอลมันไม่ตรงกรอบสรานนท์ครับจะเปิดลูกตั้งเตะขึ้นมา เอ็นดีเย่ ฝากมาที่ ดิซิก เจริญศักดิ์วงกร
Notsuda.
กากุโตะโนซึดะ ให้มาที่โดอิ โดอิโอ้โหเลี้ยงแหวกตรงนี้จับยาวไปแล้ว
Always has to be a team effort. Good piece of coverage.
เหงียนควางไห่ ควางไห่ฝากมาที่ อารันกาเฟเต้ รันกาเฟเต้ ย้อนคืนกลับมา วิเตา ไหลออกขวามาครับเหงียนควางไห่แล้วซัดมาตรงนี้โอ้โหสรานนท์ยังเซฟเอาไว้ได้ อูบีจียังไม่เสียประตูที่สองครับ
Sandokan.
บอลให้มาชนาทิพย์ ชนาทิพย์ เล่นกับทางด้านโนซึดะ
Notsuda. Wongorn.
เจริญศักดิ์วงก่อน เจริญศักดิ์หักเข้ามาที่โนซึดะ
Notsuda.
ให้มาฟานาซารีพลิกพลิกแล้วเจอช่องซัดตรงนี้โอ้โหเงียนฟิลิปยัง super save เหมือนเดิม โอ้โหยังตีเสมอไม่ได้ครับ
Vito.
บอลของทางด้าน Cong An Hanoi แล้วโดนตัดได้โดยเจริญศักดิ์วงกรไหลมาโดอิโดอิไปช้านะวนคืนกันมา โนซึดะจะแทงให้โดอิก็ไม่ผ่าน ยังเป็นบอลบุกต่อเนื่องของบีจีปทุม ฟานาซารีพลิกพลิกแล้วซัดตรงนี้โอ้โห นึกว่าหายแล้วครับสุดท้ายไม่ตรงกรอบเหมือนเดิม
The opportunity presented itself and they really showed the level.
โอ้โหโอกาส ทองสุดๆเลยครับนี่ครับซัดเต็มข้อครับบอลมันติดไซก้อยเลยครับ
Get back into this.
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสครับแต่ทำไม่ได้เองครับทางด้านบีจีปทุม บอลวางยาวขึ้นหน้ามา ยังได้ที่
Just one minute of time added on for stoppages.
วินดาว ไหลออกซ้ายมา
Jason Kondo.
บอลมาตรงกลางแล้วโอ้โหสรานนท์ยังโชว์เซฟเอาไว้ได้ แล้วให้มาตรงนี้สุดท้าย ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
I think most fans would be pretty happy with this match display so far.
เป็นทาง ด้าน บีจีปทุม ครับตามหลังคองอันฮานอยไปก่อนหนึ่ง
Well, what an outstanding first half he had.
ประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็
He took his goal well, his movement was exceptional, and his link-up play was really impressive.
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน ครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
But he needs to take more of the chances that come his way in the second half for it to be the...
เอาละครับผู้ตัดสิน
Well, they've got things going again here.
เป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับ จะเป็นทางด้าน คองอันฮานอยชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Pondo.
บอลยกขึ้นหน้ามา
Oh, moving it nicely.
แล้ว <laughs> ไม่ผ่านโนซึดะ
To bring that attack to an end.
ฟานาซารีแทงออกขวามา โดอิ โดอิย้อนกลับมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์พาทัวร์แล้วเปิดขึ้นหน้ามาแล้วโอ้โหเหมือนกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับทางด้านฟานาซารีครับ โดนจับล้ำหน้าครับ Cong An Hanoi ครับให้มาวินเดา แทงออกขวามา เหงียนวันตวนยกเข้าไหนมาได้ควิดตรงนี้ยังตรงตัวทางด้านสรานนท์เลยครับ เอดิเย่ฝากมาที่โนซึดะตรงนี้ไปไม่ได้ แล้ว <laughs> ยังดักเอาไว้ได้
Good defending.
โนซึดะไหลออกขวามาโดอิ ต้องลงกลับมาเชื่อมเกมต่ำเลยครับทางด้านโดอิครับ เจริญศักดิ์โอ้โหแล้วดูความไวของเจริญศักดิ์ก็พาแหวกมาหักกลับเข้าในมาที่โนซึดะ ไหลออกขวามาโดอิ ย้อนคืนกลับมาโนซึดะ แล้วเจริญศักดิ์แหวกแล้วฝากมาโนซึดะโนซึดะลองซัดเองตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหนึกว่าหายครับ
Deciding to make a personnel change at this juncture.
โอ้แล้วถอดทางด้านเมตูอุสฟอร์นาซารีออกครับส่งทางด้านเรเนลครับลงมาเล่นบ้างครับ Cong An Hanอยครับปอมยาวขึ้นหน้ามา
Now giving the ball away.
เหงียน วันดึก ยังไม่ผ่านเจริญศักดิ์ อีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างเงียบในวันนี้คือเอกนิษฐ์ปัญญาครับบอลไม่ได้ไปทางด้านกาบซ้ายครับเอาแล้วชนา
Well, both sides have counter-difficulties keeping possession.
ทิพย์ตัดบอลได้ตรงนี้ชนาทิพย์ป้ายเข้าใน <laughs> ไม่ผ่านผู้เล่นแนวรับเลยครับ แล้ว Cong An Hanอย จะ สวน
Maybe to use their counter-attacking ability to good effect.
บอลทางด้านกาบ ขวาเหงียนของไฮ ฝั่งประตูกลาง วินเต่า เหงียนวันดึกให้มาตรงกลางแล้วแล้วกาฟาเต้โอ้โหซัดตรงนี้สารานนท์ก็ยังโชว์ super save เหมือนกันเลยครับ
I thought he would score there. He's been a constant threat.
ลูกเตะมุมครับของทางด้าน Cong An Hanอย
Keen to take a shot here.
เหงียนของไฮ ฝากประตูกลางแล้วซัดตรงนี้ไม่ผ่านชนาทิพย์ เจริญศักดิ์ไหลออกซ้ายมาเอกนิษฐ์ปัญญา
Songkrasin.
ชนาทิพย์หยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้สารัตอยู่เย็นสารัต โดนบีบไปมุมกว้างครับแล้วไหลช่องนี้มาเล่นเนว <laughs> จะซัดตรงนี้ ยังไม่ผ่านบล็อกของผู้เล่นแนวรับเลยครับ
Decided that now is the time to go to the bench.
แล้ว ถอดเหงียนวันดึกออกเลยครับ ต่อไปครับเป็นการส่งเหงียนวันดึกครับลงมาเล่นแทนแล้วครับ แล้วลูกเปิดของทางด้านโนซือดาเปิดลูก เตะ มุมเข้ามาตรงนี้ได้ขึ้นคนเดียว
Let's see about the delivery.
<laughs> กดไม่ลงครับดินซิก
Couldn't take it.
Well, he did well to get the ball first, and he's unlucky there.
โอ้โห
He just got too much on it.
นึกว่าหายแล้วครับมันต้องเหินมงนะครับ มันเลย control บอลไม่ได้ครับ แล้วเหงียนฟิลิปโอ้โหดึงช้าเลยครับ บอลเล่นสั้นมา ให้มาที่ วันดึก เล่นกับทางด้านเหงียนวันดึก
Alan Grafite.
อลันกาเฟเต้ ติดทางด้าน สารัตอยู่เย็น
Struggling to keep the ball.
เอดิเย่ เชื่อมกับทางด้านสารัตอยู่เย็น สารัตให้มาตรงกลาง เรเนล เรเนล เชื่อมมาที่ โนซึดะไหลออกขวามาแล้วยกเข้าในมาตรงนี้ยังได้อยู่ครับชนาทิพย์แล้วโนซึดะโอ้โหซัดยังไม่ผ่านเงียนฟิลิป ย้อนขึ้นมาโนซึดะแล้วซัดอีกทีหนึ่งโอ้โห เหลือจะเชื่อครับไม่ตรงกรอบครับ อู้ยังตามตีเสมอไม่ได้ครับทางด้าน บีจีปทุมครับบอลถากเสาไป บอลวางยาวขึ้นหน้ามา ให้มาตรงนี้ เอ็นดีเย่ไหลออกขวามา โดย เชื่อมกับทางด้านโดซิดะ
Well, sitting deep like this might be a dangerous game.
เอกนิต โอ้โหแล้วเป็น บีจีปทุมครับครองเกมได้มากกว่าครับแต่ว่า
Really good challenge.
จังหวะ สุดท้ายเนี่ยครับ ยังไม่เฉียบขาดพอ ชนาทิพย์ วนเข้าในมา ชนาทิพย์เล่นมาที่สรัตอยู่เย็น จะเหลือนศักดิ์ได้ปั่นตรงนี้โอ้โห เหงียนฟิลิปครับ super save เลยครับ โอ้โห
Time for the change now.
เพื่อนๆน่าจะ ได้เห็นทางด้านฟอร์มแบบนี้ในนัดชิงที่เจอกับบุรีรัมย์ครับเหงียนฟิลิปก็เซฟแบบนี้เลยครับเซฟอุตลุดเลยครับ แล้วส่งทางด้านอวเรสครับลงมาเล่นบ้างครับ บอลหยอดเข้าในชนาทิพย์ตรงนี้ ยังโดนดักออกมาได้แล้วเรเนลดักมา โดอิซัดไม่ผ่านบล็อกโอ้โหล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร บอลของโดอิไปช้านะครับ
Piece of defending to stop them.
ไหลออกซ้ายมา เหงียนวันดึก ยกขึ้นหน้ามาอลันกาฟิเต้พักบอลได้ไหลมาตรงกลาง วินดาว แล้วกาเฟเต้ก้มหน้าซัดตรงนี้ <laughs> สรานนท์ต้องทุบทิ้งออกไปก่อน
And time for the change now.
โอ้โหแล้ว ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ เอ ไอ เนี่ยถอดเปลี่ยนตัวลงมาเองครับ ความจริงธีรศิลป์แดงดานี่ย้ายทีมออกไปแล้วครับ
And the problem not completely solved.
แต่ เอไอ ก็
And in the end, no damage done.
เปลี่ยน ตัว เอาธีรศิลป์ลงมาเล่นครับต้องขออภัยจริงๆครับ แล้ว มาดูชนาทิพย์สงกสินครับให้เข้าในมาธีรศิลป์แดงดาได้กดตรงนี้ หลุดออกหลังไปเลยครับ
Crucial moments.
Well, he had to score there.
มันจะดีอยู่แล้ว เชียวครับ
That's probably the game over now.
ธีรศิลป์ธีรศิลป์ถูกส่งลงมาเฉยเลย แอดมินไม่ได้จัดตัวผู้เล่นให้อยู่ใน ตัวสำรองด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าทำไม เอ ไอ มันถึงถูกส่งลงมาได้ครับ บอลที่เหงียนวันดึกให้มา กาเฟเต้ โยกไปจนสุดเส้นหลังครับแล้วโอ้โหหนีทางด้าน เอ็นดีเย่มาครับสุดท้ายโดนดักออกมาได้ บอลตั้งมาของเจริญศักดิ์วงกร เจริญศักดิ์ย้อนคืนกลับมาสารัตอยู่เย็น เล่นกับทางด้านชนาทิพย์สงกสิน ชนาทิพย์พาไปเองครับแล้วมีเพื่อนขออยู่แล้วเลนเนลฝากมาตรงนี้ไม่ดีนะครับ โอ้โห ไปตกม้าตายจังหวะสุดท้ายตลอดเลยครับ เดี๋ยววันดึกไหลออกซ้ายมา อาเธอร์เล่นกับทางด้านกาฟาเต้ยกออกขวามา เงียนกวางไห่ ไม่ผ่านทางด้าน ชนะทิพย์ครับไหลออกซ้ายมาอาเรสเล่เร็วมาเรเนล ดีต่อมาที่ด้านหน้าครับตรงนี้แล้วเพื่อนมีเติมทางด้านกาบขวาครับเจริญศักดิ์พาเข้าในกรอบเขตโทษแล้วซัดตรงนี้ก็ยัง ตรงตัวเหงียนฟิลิปแหละครับ พยายามเต็มที่แล้วครับทางด้านบีจีปทุมแต่ว่า ยังเบิกสกอร์ไม่ได้แล้วมาล่อเป้าซัดตรงนี้โอ้โหชนเสาอีกแล้ว โอ้ไม่รู้จะทำยังไงครับแล้วโนซือดาว โอ้เซฟอุตลุดเลยครับทางด้านเหงียนฟิลิปครับ โอ้ลูกนี้มันน่าเข้าจริงๆครับ กะจะซัดแสกหน้าครับแต่ว่าเหงียนฟิลิปไม่ลงครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับมีเวลาอีกสามนาทีครับ บอลหยอดเข้าในมา เคลียร์ออกมาตรงนี้เจริญศักดิ์เก็บได้ เจริญศักดิ์ผาแหวกแล้วซัดเองโอ้ชนคาน แล้ว โอ้โห น่าจะจบเลยครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน Cong An Hanอยทำได้ครับบุกมาเฉือนเอาชนะ บีจีปทุมยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับและก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ